สบายดี วันนี้ข้อยช่างหล้ากะสิพามาวิเคราะห์ปัญหาเครื่องยนต์โจ แปด ซี สตาร์ทติดยาก โอเคครับ ผมสรุปให้เป็นขั้นตอนการตรวจเช็คอาการ HINO ห้าร้อย เมกะ เครื่องยนต์โจ แปด ซี สตาร์ทยาก ให้คุณเอาไว้ใช้เป็นไล่ปัญหาได้ทีละจุดนะครับ รหัสไล่ตรวจอาการสตาร์ทยากโจ แปด ซี หนึ่ง. ระบบน้ำมันเชื้อเพลิง Fuel System ตรวจสอบน้ำมันเชื้อเพลิงพอไหม ถัง กรอง ท่อ เช็คปั๊มมือ ปั๊มติ๊ก ฟีดปั๊ม ว่าดูดดีหรือไม่ เปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงถ้าสกปรกหรืออุดตัน ตรวจโอริงหรือท่อรั่วซึม อากาศเข้าในระบบน้ำมัน ทำให้แรงดันตก สตาร์ทยาก วัดแรงดันน้ำมันป้อน ประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า เมกะปาสคาล สอง. ระบบแรงดันราง Injection Pump หรือ Common Rail ถ้ามี ตรวจหัวฉีด Injector รั่วหรือค้าง ทำให้แรงดันไม่พอ เช็คปั๊มแรงดันสูง วัดแรงดันตอนสตาร์ท โจ แปด ซี อยู่ราวๆ ยี่สิบ ถึง สามสิบ เมกะปาสคาล ตอนหมุนเครื่อง เช็ค Overflow Valve S C V Valve ถ้าเสีย แรงดันรางไม่คงที่ สาม. ระบบไฟฟ้า Electrical System ตรวจแบตเตอรี่ต้องได้อย่างน้อย สิบ ยี่สิบสี่ โวลต์ และแรงดันไม่ตกมากตอนสตาร์ท